สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนใช้งานระบบติดต่อจ้างช่างในจังหวัดแพร่นะครับ โดยจะแบ่งผู้ใช้งานออกเป็น 2 ประเภทนะครับ 1ครับคือแอดมินนะครับ 2 คือผู้ใช้งานทั่วไปนะครับ เรามาดูในส่วนของแอดมินก่อนนะครับแอดมินสามารถจัดการผู้ใช้งานได้นะครับ สามารถแก้ไขสิทธิ์ให้เป็นแอดมินหรือ User ผู้ใช้งานทั่วไปนะครับ สามารถแก้ไขข้อมูลส่วนตัวได้นะครับ ผมจะลองเป็นชื่อนะครับ ช่างยุทธนี่ครับช่างยุทธสามารถลบ ID ผู้ใช้งานได้ครับ ต่อไปนะครับ เรามาดูในส่วนของการจัดการบริการนะครับ การเพิ่มบริการนะครับ หรือเพิ่มหมวดหมู่ช่างหรือประเภทช่างนะครับ ชื่อหมวดหมู่ช่างนะครับ ผมจะลองใส่เป็นช่างไฟนะครับ รายละเอียดนะครับ เดินสายไฟ และเพิ่มรูปด้วยนะครับ นี่นะครับ ช่างไฟนะครับ รายละเอียดนะครับ เดินสายไฟนะครับ สามารถแก้ไขหรือลบก็ได้นะครับ ผมจะลองแก้ไขชื่อนะครับ นี่ครับช่างไฟ1 2 3นะครับในส่วนของการเพิ่มตรงนี้นะครับ มันจะมาอยู่หน้าหลักนะครับ นี่นะครับ ช่างไฟนะครับ1 2 3อย่างนี้นะครับ ต่อไปนะครับ เรามาดูในส่วนของสมาชิกทั่วไปนะครับ หรือช่างนะครับ สมาชิกทั่วไปนะครับ สามารถแก้ไขข้อมูลส่วนตัวของตัวเองได้นะครับ ผมจะลองเปลี่ยนชื่อนะครับ นี่นะครับ ช่างยุทธ1 2 3นะครับ ต่อไปนะครับ เป็นในส่วนของการลงทะเบียนงานนะครับ ชื่อนี่ครับ ประเภทงานนะครับเป็นช่างไฟแล้วกันนะครับจำนวนคนในทีมใส่ไปเลยครับ5คน รายละเอียดการทำงานนะครับทำงานมากว่า10 ปีแล้วนะครับ พื้นที่ให้บริการก็คืออำเภอหรือตำบลนะครับ ผมใส่เป็นอำเภอสูงเม่นนะครับ นี่คือ ID Line ผู้ใช้งานนะครับ ใส่ไปเลยครับเบอร์โทรครับส่วนภาพผลงานนะครับ ก็คือผลงานที่เราเคยทำแล้วครับ เราสามารถเอามาลงได้นะครับผมแนะนำครับ3 ถึง 6 รูปนะครับกำลังดี กดลงทะเบียนเลยครับ ลงทะเบียนสำเร็จนะครับ เรามาดูนะครับ นี่ครับช่างยุทธ1 2 3รายละเอียดนะครับทำงานมากว่า10 ปี ช่องทางการติดต่อนะครับ ID Line เบอร์โทรศัพท์พื้นที่บริการนะครับอำเภอสูงเม่น กดดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ <coughs> กดดูมาแล้วมันจะมีผลงานที่เราเคยทำอยู่นะครับขอจบการสอนใช้งานเพียงแค่นี้นะครับ